สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Level ไฟว์ Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Guardian Tales กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำระบบการทำฟาร์ม เป็นระบบที่ทำมาเพื่อเพิ่มความสวยงามภายในเกม Guardian Tales และเอาไว้เล่นสนุกสนานหรือตกแต่งข้างภายในเนี่ยให้มันสวยงามยิ่งขึ้น ไม่ได้มีฟังก์ชันพิเศษอะไรมากมาย นอกจากว่าจะมีการเปิดระบบ relic โบราณถัดจากนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ relic โบราณนั้น เราจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม จะได้ไม่สับสนกับระบบฟาร์มจนมากเกินไป ยังไงเนี่ยเราก็มารับชมกันเลยดีกว่า ว่าภายในระบบนี้จะมีอะไรบ้าง ระบบฟาร์มนั้นเริ่มต้นเปิดระบบใหม่จะมีเพียงเครื่องมือสองอย่างเท่านั้นนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือบ้านหลักที่ยังไม่ได้สร้างตรงนี้นั่นเองเนาะ ซึ่งการสร้างบ้านหลักเนี่ยก็จะต้องใช้กิ่งไม้ทั้งหมดห้าชิ้นและเศษหินห้าชิ้น ถัดมาก็จะเป็นเครื่องมือก่อสร้าง ซึ่งจะเริ่มใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราทำการสร้างบ้านหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ และนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมีส่วนอื่นๆที่จะเพิ่มเติมในแต่ละวันตรงนี้อีกด้วย เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกกันก่อนเลยละกัน ในแต่ละวันนั้นภายในสวนของเราจะมีต้นไม้และก้อนหินต่างๆเป็นจำนวนมากที่เราสามารถกดโจมตีเพื่อทำลายของเหล่านี้ได้ จะได้รับทรัพยากรต่างๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้และหินขั้นที่ต่ำที่สุดนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนั้นจะมีต้นไม้ทั้งหมดสิบต้นและก้อนหินทั้งหมดสิบก้อนด้วยกัน เมื่อเราทำลายแล้วเนี่ยจะได้รับของรางวัลก็จะเป็นไม้และหินทั้งหมดห้าสิบชิ้นต่อวันในการสร้างบ้านต่อไปด้วย ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของบ้าน จะเป็นปัจจัยหลักๆที่จะทำให้เรานั้นสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆได้เพิ่มเติม ตามระดับการอัปเกรดของบ้านหลักของเรา และระบบนี้นั้นยังสามารถเปิดใช้งานระบบของชาวบ้านที่จะเข้ามาอยู่ภายในฟาร์มได้อีกด้วย แต่ตรงนี้นั้นไม่ได้มีผลอะไรเพิ่มเติม เพียงแค่เพิ่มความสวยงาม ให้มีชาวบ้านมาเดินเล่นภายในบ้านเฉยๆนะครับ ต่อมาส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของโต๊ะประดิษฐ์ของ จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการสร้างสิ่งต่างๆภายในฟาร์มตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนต่างๆที่สร้างได้จากหน้าที่สองตรงนี้เลย และแปลงผักที่สร้างได้จากตรงหน้าหนึ่งและของตกแต่งภายในบ้าน และยังสามารถเลื่อนขั้นวัสดุต่างๆที่ใช้ในการอัปเกรดของต่างๆที่มีระดับที่สูงขึ้นอีกด้วยนะครับ ต่อมาส่วนที่สี่จะเป็นระบบของโกดังนะครับผม ซึ่งเราสามารถสร้างได้เมื่อมีบ้านหลักเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งนะฮะ โดยใช้กิ่งไม้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น และเศษหินอีก สิบห้า ชิ้นในการสร้าง โกดังตรงนี้จะค่อนข้างมีความสำคัญนะครับผม เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บของต่างๆที่เป็นทรัพยากรในการสร้างวัตถุดิบมากได้ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไม้และหินเองก็ตามนะครับผม รวมถึงการสร้างไม้ระดับที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้อัด ไม้อัดขั้นสูง อิฐ แล้วก็อิฐเรียบง่ายตรงนี้เองด้วยเช่นกันนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยในการอัพเลเวลบ้านเพิ่มเติม หรือการอัพโต๊ะเครื่องมือเพิ่มเติมเอง ก็จะต้องใช้ทรัพยากรในการอัพเนี่ยเพิ่มมากขึ้น โกดังเลยเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่เราจะต้องอัพอยู่ด้วยเป็นประจำ ส่วนที่ห้าจะเป็นในเรื่องของร้านค้าคาราวานนะครับผม ซึ่งจะสามารถสร้างได้ตั้งแต่ตอนต้นเกมเช่นกัน โดยร้านค้าคาราวานนั้นจะไม่มีค่าใช้จ่ายในการสร้างนะครับ เราสามารถสร้างได้ทันทีเลย ซึ่งภายในร้านค้าคาราวานนั้นจะมีของให้เราเนี่ยได้เลือกซื้ออยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผัก ตัวที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเร่งเวลาหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็จะมีของที่ขายทั้งหัวใจทองแล้วก็เพชร รวมถึงร้านค้ารีลิกที่จะเปิดในอนาคตอีกด้วยนะครับ ที่จะเป็นระบบตรงนี้เองก็เช่นกัน ก็สามารถนำมาซื้อของตรงนี้ได้ด้วย ส่วนถัดมาจะเป็นส่วนที่หกนะครับผมก็จะเป็นโรงตีเหล็กหรือเตาหลอมนั่นเอง ซึ่งโรงตีเหล็กเนี่ยจะต้องใช้กิ่งไม้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น เศษหิน ยี่สิบ ชิ้น ในการสร้างโรงตีเหล็กขึ้นมา ซึ่งภายในโรงตีเหล็กเนี่ยจะเป็นระบบสำคัญเลยที่จะใช้งานของระบบรีลิกโบราณ ซึ่งจะสามารถเปิดได้ตอนเราเล่นไปถึงเวอร์สิบสาม ของบททดสอบของผู้กล้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะเปิดใช้งานตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไว้ทำคลิปเพิ่มเติมในตอนที่จะเป็นคลิปของระบบรีลิกโบราณโดยเฉพาะเลยละกัน ระบบสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นระบบตกปลา ซึ่งระบบตกปลานี้เนี่ยก็ยังไม่เปิดใน ไอ ดี รองนะครับผม ก่อนที่เราจะเปิดระบบตกปลาเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี ที่จะให้เราเนี่ยเริ่มต้น quest อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นน้องแมวตัวชุดสีดำๆเนาะเขาจะเข้ามาคุยกับเราและให้เบ็ดเรา และเราสามารถซื้อเหยื่อกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นโดยการใช้เหรียญหัวใจนะครับผม ซึ่งการตกปลาตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะครับ นอกจากการสะสมปลาไปเรื่อยๆ เพื่อปลดล็อกสมุดที่จะได้รับเพียงแค่เพชรเท่านั้น ตรงนี้เองก็เป็นระบบหนึ่งที่เอาไว้ตกเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผม นอกจากสิ่งที่พูดมาทั้งหมดแล้วนะครับผมก็ภายในโต๊ะประดิษฐ์เองเนี่ยก็ยังมีของเล่นเยอะแยะมากมายที่จะให้เราเล่นด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดิ่ง เปลหม้อต้มสลาม เต็นท์สามเหลี่ยมนะฮะ กล่องฉลองครบรอบ หนึ่งพัน วัน ที่จะได้รับจากกิจกรรมล็อกอินตอนเกมเปิดครบรอบ หนึ่งพัน วันเนาะ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่จะมีให้เราเข้ามาดูในฟาร์มเล่นๆด้วยนะครับ และในอนาคตเองก็ยังคงมีของเล่นพวกนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้เราอีกเยอะแยะมากมาย และยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้เปิดระบบด้วย ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงด้านซ้ายที่มีหินขวางอยู่ ตรงด้านบนที่มีเถาวัลย์ขวางอยู่ และตรงด้านขวาที่มีบันไดที่ยังขาดอยู่ ก็จะมีการอัปเดตระบบเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตด้วย ตรงนี้เองก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะฮะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของระบบของฟาร์มในเกม Guardian Tales แล้ว ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับ Level ไฟว์ ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน